บุญที่ดินเรียกว่าบุญเศรษฐีบุญมั่งบุญ้ดี
สวัสดีครับพี่น้องยามแลงๆครับผมโอ กับข้าวมื้อนี้ครับ
บุญร่ำบุญรวยนะจ๊ะหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านได้สั่งลูกสั่งหลานสั่งญาติสั่งโยมว่าไอ้นางเอ้ยอีนางเอ้ยมึงจะไปทำบุญที่หนึ่งที่ใดที่ไหนก็ตามถ้าหากว่าที่นั่นขอเปิดโอกาสให้พวกมึงทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
โอ้ ข้อยงึดอันผู้เว้านี่
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างศาลา
เว้าหมดมื้อยอมยอมยอม
สร้างกุฏิสร้างมณฑปหรือสร้างอะไรก็ตาม
ยอมผู้เว้านี่ เว้าตั้งแต่ก่อนมาพู้นแหม
ให้พวกมึงไปซื้อที่ดิน
เปลี่ยนเลยเพิ่นเปลี่ยนคนแล้ว
แม่นบ่
ถวายวัดนะจ๊ะ อ่าดอกไม้ในอุโบสถนะจ๊ะอ่าขอดอกไม้เพิ่มด้วยนะจ๊ะตอนนี้ดอกไม้ขาดแล้วนะจ๊ะให้ขอกำลังเสริมดอกไม้ดอกไม้เพิ่มให้นำดอกไม้มาเสริมด่วนนะจ๊ะเพราะว่าญาติโยมมากันเยอะกันจังเลยนะจ๊ะ
จ้า นะจ๊ะ
ดอกไม้ไม่เพียงพอ
นะจ๊ะ
อ่าเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าอ่าสวัสดีท่านที่มาใหม่ใจผ่องแผ้วมาทางนี้จ้ามาทางนี้มาทางนี้จ้ามาด้านข้างอุโบสถนะจ๊ะอ่าเรามาทำบุญปิดทองฉลองโบสถ์กันก่อนตอนเย็นเราค่อยมารื่นเริงบันเทิงใจ
รื่นเริงบันเทิงใจ
แล้วก็ค่อยชมมหรสพสมโภชในค่ำคืนนี้
คืนนี้
อามาทางนี้จ้ะมาทางนี้จ้ะ
จ้า
มาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญแลกแบงค์ไปอาแลกแบงค์ก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มาแลกแบงค์เพื่อเกิดสภาพคล่องในการทำบุญอาเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะอาเชิญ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  นักเรียนมาทำบุญอ่าของไผ่อาคุณครูเชิญจ้ะอาเชิญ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 เออนั่นละวันนี้ไม่รู้ว่านักเรียนพาคุณครูมาหรือว่าครูพานักเรียนมา
โอ้ มีไฟมาเพิ่ม ไฟใหม่ไฟใหม่ สุดยอดเลย ป๋าสวัสดีครับ
หรือว่ามาด้วยกันเอามาทางนู้นเลยจ้ะอาเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะอาเชิญเลยจ้ะแม่จ๋ามาทางนี้จ้ะแม่อาจอดรถลามมาช้างแล้วก็มาทางนี้จ้ะ
ร้อนร้อนร้อน ศาสตร์
มาทางนี้กองอำนวยการอยู่ทางนี้ ยกมืออยู่ตรงนี้คือจ่าล้อรูปหล่อจ่าล้อคนโก้ยืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละเป็นสถานที่ให้บริการในการบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะจ๊ะอ้าวขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาอ้าวดอกไม้มาแล้วนะจ๊ะอ้าวเชิญเลยจ้ะตรงนี้เกิดสภาพคล่องแลกสตังเหรียญเปลี่ยนสตังย่อยก่อน
ยังครับยัง
บูชาผ้าไตรตามกำลังศรัทธาของท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาของท่านบูชาเสร็จสับขยับมานั่งเอาเอาคุณแม่จ๋า อาเชิญเลยจ้าคุณผู้ชายคุณนายผู้หญิงเพื่อเกิดสภาพคล่องนะครับแลกสตังเหรียญเปลี่ยนสตังย่อยก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยมาบูชาอ้าวเชิญเลยจ้าบูชาเสร็จสับขยับมานั่งเก้าอี้เขียนชื่อเขียนนามสกุลลงในโฉนดที่ดินจะได้ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ฝากฝังไว้กับธนาคารของพระพุทธศาสนา
บอกบ่ได้ยินดอกพี่น้อง
ธนาคารแห่งนี้แหละจะได้ผลิดอกออกผล ให พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าเลยนะจ๊ะ
ตอนทีมงานครับ เกือบร้อยทีมงานเฮา
นี่แหละเขาถึงบอกว่าบุญที่ดินเป็นบุญเศรษฐีบุญมั่งเอามามาทางนี้จ้ะคุณแม่จ๋ามานั่งเก้าอี้ซื้อที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะจ๊ะเดี๋ยวท่านจะไปนั่งยองยองปิดทองลูกนิมิตถ้าไม่มีที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เหมือนเรามาเช่าโบสถ์เขาปิดทองนั่งลงตรงนี้เขียนชื่อนามสกุลเพราะเป็นบุญที่ดินนะจ๊ะแม่จะได้ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้เป็นทรัพย์
นะจ๊ะ
ฝากฝังไว้กับธนาคารของพระพุทธศาสนาธนาคารแห่งนี้แหละจะได้ผลิดอกออกผลให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าเลยนะจ๊ะอาเชิญเลยจ้ะตรงไหนว่างนั่งเลยจ้ะที่บุญที่ดินนะจ๊ะบุญที่ดินเขาเรียกว่าบุญเศรษฐีบุญมั่นบุญดีบุญร่ำบุญรวยนะจ๊ะขนาดหลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านก็ยังสั่งลูกสั่งหลานสั่งญาติสั่งโยมว่าไอ้นายเอ้ยอีนางเอ้ยมึงไปทำบุญที่หนึ่งที่ใดที่ไหนก็ตามถ้าหากว่าที่นั่นเขาจัดให้มีการซื้อที่ดินถวายวัดไม่ว่าจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างเจดีย์ให้พวกมึงไปซื้อที่ดินถวายวัดเพราะว่าการซื้อที่ที่ดินถวายวัดนั้นมีอานิสงส์มากมาย
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อ่าอาเชิญเลยจ้าอ่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอ่าเดินทางกันมามากมายหลายคนหลายท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอ่าก็อยากจะทราบว่าการปฏิบัตินั้นเป็นแบบไหนอย่างไรอ่าเมื่อท่านบูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเสร็จสับขยับไปนั่งเก้าอี้ซื้อที่ดินเรียบร้อยให้พ่อแม่พี่น้องไปเริ่มต้นที่หน้าโบสถ์ประตูหน้าโบสถ์นะจ๊ะด้วยการดึงแผ่นทองออกมาถือไว้ในมือของท่านนั้นก็จะมีโพเงินโพทองโพเงินโพทองนั้นให้พ่อแม่พี่น้องนำปัจจัย
คอยบ่ต้องเว้าเลยให้เพิ่นเว้า ลูกค้าเยอะมากครับ แล้วสิมารอจะหน่อยครับ
สอดใส่เข้าไปในเงินในโพเงินโพทองเพราะว่าโพเงินโพทองนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการระลึกนึกถึงบุญคุณบุญคุณของบิดามารดาผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดเราเกิดมาและท่านก็ได้เลี้ยงเรามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยลอยเท่าตีนแมวเช็ดผ้าขี้ตีผ้าเยี่ยวไม่รู้กี่ร้อยหนเช็ดตูดเช็ดก้นไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวป้อนข้าวไม่รู้หมดวันละกี่ถ้วยป้อนกล้วยไม่รู้หมดวันละกี่หวี หมดทั้งนมแม่นมหมีแล้วจดจำไม่ได้เลยเอาท้องฟ้ามาเป็นกระดาษเอาเขาเมธุมาศมาเป็นปากกา เอาพระแม่คงคามาแทนน้ำหมึกเพื่อจารึกบุญคุณบิดามารดาเอาไว้เอาเชิญทางนี้จ้าคณะผู้ที่ใจบุญเอาไปทางนู้นก่อนก็ได้ไปล้วงไหจกไหนะจ๊ะจะได้โชคดีมีชัยจะได้มีของฝากติดไม้ติดมือนะจ๊ะกลับบ้านทุกรางวัลมีรางวัลหมดนะจ๊ะ
บ่ต้องเว้าแล้วครับให้เพิ่นเว้า
อ่าล้วงไหแต่ละรางวัลมีรางวัลให้ทุกท่านนะจ๊ะอ่าล้วงไหเสร็จแล้วก็มาทำบุญหรือไม่มั่นใจในบุญในโชคชะตาก็มาทำบุญก่อนแล้วค่อยไปล้วงไหนะจ๊ะ
สบาย
อ่ามีไหทองคำให้ท่านได้ล้วงไหเอาเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าอ่าคุณผู้หญิงจ๋าคุณผู้ชายเข้าหน้าโบสถ์เนาะเข้าหน้าโบสถ์ปัจจัยใส่ในก้านโพเงินโพทองปักที่ต้นโพเงินโพทองเสร็จสับทองแผ่นแรกที่อยู่ในมือของท่านก็ปิดที่พระพุทธรูปที่อยู่หน้าโบสถ์นะจ๊ะธูปเทียนก็วางในภาชนะดอกไม้ก็วางในภาชนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทองสามอย่างนี้ก็เหมือนกับท่านได้บูชาเข้าทางโน้นจ้ะท่านจะเข้าทางนี้ก็สะดวกแต่ทางโน้นสะดวกที่สุดนะจ๊ะเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าสวัสดีครับซื้อที่ดินให้คุณพ่อด้วยนะจ๊ะบุญเศรษฐีบุญมั่งบุญมีบุญร่ำบุญรวย
อะจ๊ะ
บุญเศรษฐี
อะจ๊ะ
ตรงนี้กำหนดราคาในการทำบุญ
เออ เออเออเออ
ให้พ่อแม่พี่น้องตารางวาละหนึ่งบาท
เออ
หนึ่งตารางวาก็ได้บุญนะจ๊ะ
จ้า
โดยเฉพาะบุญที่ดินตรงนี้เป็นบุญในขอบเขตกำแพงแก้วในขอบเขตอุโบสถนี่แหละกว้างยี่สิบยาวสามสิบสามที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินอันบริสุทธิ์ได้ผ่านพิธีสวดถอนสูตรถอนจนที่ดินนี้บริสุทธิ์ลึกลงไปในพระแม่นางธรณี
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
แปดหมื่นสี่พัน โยชน์บริสุทธิ์สูงขึ้นไปบนนภาอากาศ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์เลยนะจ๊ะที่ดินตรงนี้ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลลงในโฉนดที่ดินแล้วก็ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่เนรมิตคนให้เป็นพระโบสถ์